คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงนะคะมีการออกมาไลฟ์สดร้องไห้ค่ะเผยว่ารู้สึกอึดอัดที่อยู่ในวงแล้วก็คนไม่คุยด้วยนะคะแล้วก็มีหลากหลายสาเหตุจนทำให้เธอตัดสินใจประกาศกลางไลฟ์นะคะลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรล่าสุดในรายการปอกระซิบค่ะได้มีการออกมาเปิดดวงของนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงนะคะหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งทางด้านของหมอปลายเนี่ยก็ออกมาเผยนะคะว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดก็ทำนายจากรูปของนุ่นเนตรชนกแล้วก็เผยว่าน้องเนี่ยน่าจะอายุสักประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ถ้าน้องเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยก็จะตรงกับปีจอที่เป็นปีชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามมีปากมีเสียงกับใครจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดค่อนข้างจะหนักส่วนอายุ สามสิบเอ็ด เนี่ยมีเกณฑ์คือคำที่มีคนบอกแนะนำไม่ได้ผลนะคือใครแนะนำอะไรมาไม่ได้ผลเหมือนกับเก่งขนาดเนี้ยทำเองเลยอย่าไปแคร์มีคนยุยงแล้วก็ดันไปเชื่อเขาด้วยแต่พอถึงเวลาสักพักหนึ่งเขาก็เงียบแนะนำอยากให้น้องเนี่ยนิ่งอย่าออกมาพูดทำงานของตัวเองไปแล้วก็ให้นำพานเนี่ยไปขอขมาโดยเฉพาะศรรามน้ำเพชรแต่ก็ได้มีการเอาพานไปขอขมาแม่ดวงแก้วแล้วหมอปลายก็เลยเผยค่ะบอกว่าอยากจะอยู่ยืนยาวไหมล่ะกว่าน้องจะดังเนี่ยใช้เวลาหลายปีคนอื่นก็มีสิทธิ์ดังได้วงเขาดีดวงพุ่งคือพุ่งเลยถ้าอยากออกมาทำเองอยากมีอนาคตที่ก้าวไกลควรเคารพผู้ใหญ่ในวงการเดียวกันดีที่สุดการขอโทษเนี่ยไม่เสียหายถ้าคิดว่าเราไม่ผิดรู้หรอว่าเราไปทำอะไรเราเป็นเด็กเตือนนะแต่ไม่รู้จะเกิดขึ้นกับน้องไหมแล้วการกระทำที่ออกมาแบบฉันขายเองได้แต่ถ้าวันหนึ่งขายไม่ได้ล่ะจะยังไงคือควรหางานแสดงควบคู่เพราะเราอยู่ได้เพราะแฟนคลับถ้าตั้งคณะเองถ้าตั้งคณะเองก็ได้น้องเก่งแต่น้องคุมคนไม่อยู่อยากให้ใจเย็นๆค่อยๆพัฒนาไปแต่ถ้าไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยจะมีปัญหาก็คือช่วงอายุสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยดวงมันตกแต่ถ้าแก้ดวงอายุในช่วง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบห้า ก็จะดังด้วยความขยันแล้วก็ด้วยความกระตือรือร้นต้องการก้าวไปไกลจนลืมคนข้างหลังดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ขอโทษดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่าเจอคนดวงตกแบบเนี้ยมาเยอะแต่ถ้าคนดวงตกอะระวังตัวเองไม่ทำเด็ดขาดสงบเสงี่ยมเจียมตัวมันจะไม่เกิดแต่ถ้าจิจะเกิดแน่นอนอะดวงกับการกระทำเนี่ยมันมาคู่กันการกระทำไม่ดีดวงดีแค่ไหนก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าดวงดีการกระทำปรับให้มันดีมันก็ยิ่งพุ่งถึงบอกอยากจะให้กลับไปขอโทษการกลับไปอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ดังมากกว่าการแยกตัวถ้าเปิดใจแล้วขอโทษการที่จะอยู่ที่เดิมอาจจะรุ่งเรืองมากกว่าไปเปิดเองการกลับไปเล่นกับศรรามอาจจะทำให้ดีกว่าสิ่งที่หมอปลายเตือนเนี่ยก็คือน้องนะคะอายุน้อยกำลังดังก็ขอให้อุปสรรคที่เข้ามาขอให้อุปสรรคเนี่ยคือมันหายไปมาจากไอ้อุปสรรคเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราไม่ได้สร้างขอให้ทุกคนรักเราชีวิตไม่ควรมีศัตรู เราห้ามไม่ได้แต่ควรเป็นมิตรกับทุกคนนั่นเองค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ